สวัสดีครับนักศึกษานะครับ ก็สำหรับหน่วยนี้เราจะมาพบกันในเรื่องของการควบคุมคุณภาพเชิงรวม หรือ TQC นั่นเองนะครับ ก็ย่อมาจากคำว่า Total Quality Control นะครับ ก่อนอื่นนะครับนะก็ TQC นะครับนะ TQC คืออะไรนะครับ ก็คือระบบการบริหารคุณภาพทั่วทั้งองค์กรนะครับ ก็คือกิจกรรมที่พนักงานทุกคนทุกระดับนะครับ และทุกหน่วยงานทำหรือร่วมมือกันทำเป็นประจำนั่นเองนะครับ เพื่อปรับปรุงงานอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โดยทำอย่างมีระบบทำอย่างเชิงวิชาการ อิงข้อมูลและมีหลักการที่สมเหตุสมผลนะครับ จุดมุ่งหมายที่ทำให้ลูกค้าพึงพอใจในคุณภาพสินค้าและบริการนะครับ T ก็มาจากคำว่า total นะครับนะหมายถึงทุกคนทุกระดับทุกหน่วยงานและทุกวันนะครับ Q quality ก็หมายถึงนะครับคุณภาพสินค้า คุณภาพบริการ และคุณภาพของงานประจำทุกชนิด มีองค์ประกอบนะครับห้าอย่างก็คือคุณภาพนะครับ คุณภาพของสินค้าและบริการ และคุณภาพของงานระหว่างทำต้นทุนหรือคอสนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายในการผลิต การให้บริการและการทำงาน ซึ่งจะมีผลต่อราคาสินค้าและบริการนั้นนะครับสาม Delivery ก็คือการส่งมอบนะครับ หมายถึงการส่งมอบสินค้าและบริการในจำนวนที่ถูกต้องในสถานที่ที่ถูกต้องตรงตามเวลาที่นัดหมายนะครับสี่ ความปลอดภัยหรือ Safety S นะครับ ความปลอดภัยของผู้ใช้บริการลูกค้ารวมถึงความปลอดภัยของพนักงาน ซึ่งมีผลต่อคุณภาพของสินค้าและบริการ ห้า Morale หรือ M ก็คือขวัญของพนักงาน หรือขวัญในที่นี้ก็คือขวัญและกำลังใจในการทำงานนั่นเองนะครับ ก็คือการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่พนักงานอย่างต่อเนื่อง โดยมีความเชื่อว่าขวัญและกำลังใจของพนักงานมีผลกระทบต่อพฤติกรรมการทำงานนะครับ อันนี้นี่ถือว่าส่งผลต่อการทำงานเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าพนักงานเนี่ยเขามีขวัญและกำลังใจในการทำงานเนี่ยแน่นอนนะครับนะงานที่ผลิตออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะออกมามีคุณภาพนะครับ ในอดีตนะครับ ผู้ผลิตสินค้าจะเน้นความพึงพอใจของผู้ผลิตเป็นสำคัญ นั่นคือยึดถือคุณภาพของสินค้าตามที่ผู้ผลิตเป็นตัวกำหนดมาตรฐานในการผลิตเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์จะต้องสอดคล้องกับมาตรฐานนะครับ แต่ต่อมานะครับในปัจจุบันความหมายตามแนวคิด ดั้งเดิมได้เปลี่ยนไป นะครับคำจำกัดความของคุณภาพคือความพึงพอใจของผู้ใช้ หรือคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการใช้งาน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัฏจักรกันก็คือผลิตภัณฑ์ สร้างความพึงพอใจให้ผู้ใช้ มีอิทธิพลนะครับต่อข้อกำหนดของผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้าง ไว้ในตัวผลิตภัณฑ์นั่นเอง นะครับ ความหมายของการควบคุมคุณภาพเชิงรวมนะครับนะก็จะมีอยู่สามประการด้วยกัน นะครับก็จะมี เป็นการรวมกิจกรรมทุกๆอย่างครับในองค์การเข้าด้วยกัน นะครับเป็นการร่วมมือกันของทุกฝ่ายในองค์กร เป็นการร่วมมือของทุกคนในองค์กร นะครับ วิวัฒนาการของการควบคุมคุณภาพนะครับ TQC นะครับก็เป็นวิวัฒนาการอีก ชั้นหนึ่งนะครับของการควบคุมคุณภาพ คิว ซี นะครับเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับนะญี่ปุ่นได้แรงจูงใจมากจากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เริ่มแรกนะครับนะเป็นการใช้ คิว ซี ในเชิงสถิติ นะครับก็เป็นตัวย่อ เอส คิว ซี เอส คิว ซี ก็มาจากคำว่า Statistical Quality Control นะครับ แล้วก็คิดกลุ่ม ควบคุมคุณภาพขึ้นมานะครับนะก็คือกลุ่ม คิว ซี ซี นั่นเองนะครับ จุดบกพร่องในกิจกรรม คิว ซี นะครับก็มีสาเหตุนะครับนะ อันแรกนะครับคิดว่าเมื่อได้แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ คิว ซี ก็ถือว่าการทำ คิว ซี นี้สมบูรณ์นะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนะก็คือทุกคนก็จะต้องมี ความ มีส่วนร่วมกันตลอดเวลานะครับคิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องไปสนใจในเรื่องของ คิว ซี มากนัก นะครับ คิดว่าบริษัทได้ทำกิจกรรม คิว ซี มาตั้งเกือบสิบปีถือว่าเพียงพอแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดบกพร่องนะครับเพราะว่าในเรื่องของการจะทำให้สินค้าเนี่ยมีคุณภาพนะครับมันจะต้องมีกระบวนการที่ปรับปรุงอยู่ตลอดเวลานะครับรวมถึงประสิทธิภาพของกระบวนการผลิตที่ เป็นไปได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพนะครับ คิดว่าได้ส่งพนักงานบริษัทไปรับการอบรมเรื่อง คิว ซี แล้วก็เป็นสิ่งที่เพียงพอแล้วนะครับ คิดว่าไม่ต้องคำนึงถึงคุณภาพของสินค้าและงานที่ทำก็ได้หากต้นทุนลดลงนะครับนะ หลักการสำคัญนะครับนะหลักการของ TQC นะครับก็จะต้องมีกลุ่มกิจกรรมกลุ่ม คิว ซี ซี อยู่ด้วยเสมอ นะครับโดยมีหลักการก็เพื่อประโยชน์ต่อองค์กรนะครับภายใต้ ความสำนึกที่ว่ากิจกรรมที่ทำอยู่ในองค์กรเปรียบเสมือนหนึ่งเป็นกิจกรรม เป็นกิจการของตนเองนะครับ รับฟังความคิดเห็นต่างๆโดยเคารพในความคิดเห็นของบุคคลอื่น นะครับ ผลจากจุดมุ่งหมายในการปฏิบัติงานนะครับนะก็จะทำให้เกิดบรรยากาศในการทำงานเสริมสร้างความเข้าใจให้พนักงาน รู้จักทำงานเป็นหมู่คณะ ขอให้เกิดความรู้ความสามารถมากขึ้น ทุกคนมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นเป็นการแสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ เป็นการยกระดับจิตใจของพนักงานก่อให้เกิดบรรยากาศที่ดีในการทำงานของสำนักงานนั่นเองนะครับ เป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะเดียวกันนะครับสามารถนำความรู้ในการสร้างคุณภาพมาใช้ประโยชน์ต่อตนเองทำให้บุคคลมีความสบายใจในการทำงานไม่มีความขัดแย้งกันในการปฏิบัติงานหันหน้าเข้าหากันและปรึกษาปัญหาด้วยกันนะครับก่อให้เกิดขวัญและกำลังใจในการทำงานของพนักงานทำให้คุณภาพของผลิตภัณฑ์เข้าสู่คำว่าคุณภาพอย่างแท้จริงลดความสูญเสียของผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้ลดต้นทุนการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานลดค่าใช้จ่ายการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ก่อให้เกิดระบบการควบคุมคุณภาพทั้งองค์กรสร้างความเจริญให้องค์กรที่ตนเองปฏิบัติงานอยู่นะครับอันนี้ที่แสดงอยู่นี้นะครับก็คือขั้นตอนการปฏิบัติการสร้างกลุ่มคุณภาพนะครับมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับก็คืออันแรกเลยขั้นตอนการจัดตั้งกลุ่มสร้างคุณภาพอันนี้ก็จะต้องเป็นการรวมกลุ่มนะครับนะคุณภาพก็คือมีจุดมุ่งหมายในการแก้ไขปัญหางานปรับปรุงงานให้มีคุณภาพขั้นตอนการปฏิบัติในกลุ่มสร้างคุณภาพนะครับก็คือการวางแผนนะครับการวางแผนก็คือการระบุถึงปัญหาต่างๆที่ต้องการปรับปรุงจากนั้นเก็บรวบรวมข้อมูลของปัญหาต่างๆนะครับจากนั้นกำหนดหัวข้อและแสดงภาพของปัญหากำหนดเป้าหมายที่แน่นอนเลือกวิธีการแก้ไขปรับปรุงนะครับขั้นตอนการปฏิบัติขั้นตอนการปฏิบัติตามแผนเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้สาเหตุของแต่ละสาเหตุจากนั้นการตรวจสอบเมื่อทำในขั้นที่สองแล้วก็คือเราทำการปฏิบัติตามแผนแล้วนะครับจะต้องตรวจติดตามผลการปฏิบัติไปด้วยนะครับจากนั้นการปรับปรุงก็คือตรวจสอบว่าได้ผลตามเป้าหมายหรือสูงกว่าเป้าหมายก็ได้นะครับนำผลปฏิบัติต่างๆมาจัดทำเป็นมาตรฐานและถ้าได้ผลต่ำกว่าเป้าหมายก็ให้รีบแก้ไขและปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ ขั้นตอนในการทำ TQC นะครับ ก็จะต้องกำหนด ระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ให้ชัดเจน นะครับ ให้ทุกๆฝ่ายในบริษัทนำความรู้ความเข้าใจแนวคิด นะครับ พี ดี ซี เอ นำไปใช้นะครับทำงานให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดและทำให้พร้อมเพรียง ทั้งบริษัท ใช้เทคนิคทางสถิติ เครื่องมือเจ็ดอย่างของ คิว ซี นะครับทั่วทั้งบริษัท ตรงส่วนของเครื่องมือเจ็ดอย่างเนี่ยเดี๋ยวในหน่วยต่อไปอาจารย์จะอธิบายให้ว่าไอ้เครื่องมือเจ็ดอย่างเนี่ยมันใช้งานอย่างไร และนำไปปฏิบัตินะครับใช้งานได้อย่างไร นะครับ สร้างบริษัทให้มีระบบที่สามารถหาข้อมูลบกพร่องได้อยู่เสมอ พนักงานทุกคนในบริษัทจะต้องเข้าใจถึงเรื่อง คิว ซี พี ได้อย่างถูกต้อง แม้จะอยู่ในบริษัทเดียวกันก็ตามให้คิดว่าผู้ที่ทำงานในขั้นตอนต่อไป คือลูกค้าที่ต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อดำเนินกิจกรรม TQC ก็จะเกิดผลที่ดีก็คือมีความสามารถในการค้นหาปัญหา เห็นความสำคัญของการวางแผนงาน เห็นความสำคัญของงานที่เป็นกระบวนการ สามารถมุ่งสู่จุดหลักที่สำคัญได้ พนักงานทุกคนรู้ซึ้ง ถึงความเป็นระบบในการปฏิบัติงาน ข้อ ควรคำนึงในการดำเนินกิจกรรม กำหนดจุดยืนและแนวคิดในเรื่องของการทำ TQC กำหนดแนวทางให้ชัดเจนนะครับ การดำเนินการไปทั้งโครงสร้างนั้นจำเป็นต้องจัดสิ่งต่างๆให้เป็นระบบที่ดี เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จำเป็นต้องให้การศึกษากับพนักงานทุกคนในเรื่องของ ความคิดเกี่ยวกับ TQC รวมทั้งเทคนิคและวิธีด้วยก็ในส่วนนี้อาจจะ มีกระบวนการจัดการอบรมนะครับ จากภายนอกให้ พนักงานนะครับนะหรือกลุ่มที่จะทำ TQC เนี่ยมีความรู้ในเรื่องของการจัดทำ TQC นะครับ ก็สำหรับบทนี้นะครับนะก็จะเป็นในเรื่องของ การควบคุมคุณภาพเชิงรวมนะครับนะหรือ TQC Total Quality Control นั่นเองนะครับเดี๋ยวหน่วยต่อไปนะครับนะเราจะมาพบกับเครื่องมือเจ็ดอย่าง นะครับนะที่